ครับพระครูบาไก่ นะครับพระครูบาไก่ท่านได้เดินทาง นะครับมา เยี่ยมหลวงตาบุญชื่นนะครับ
มาถึงก็แจกเลยครับครูบาไก่
ครับผมพี่ พระครูบาไก่ท่านได้เดินทาง นะครับมา เยี่ยมหลวงตาบุญชื่นนะครับพี่น้องญาติธรรมท่านทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ ท่านก็ได้ มาถึงแล้ว
ตามหนีผม หนีเจ้าอยู่บนสวรรค์ แซวพันว่า
เจอโจทย์เก่าครับ
บอ เคยไปเส้นนั่น
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
สามรอบ
ตอนนี้เวลา 15:20 น.นะครับ 15:20 น.ครับวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธนะครับท่านพัก จำวัดที่วัดแสงอรุณนะครับ สาธุสาธุครับ ครับ 15:32 น.นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ก็จะมีพี่น้องญาติธรรมมานั่งรอ
สาธุสาธุ
สาธุครับ ยกน้ำถวายก่อนนะครับสาธุครับผม นะครับนี่ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่งดงามนะครับที่ได้ถ่ายทอด ฝากพี่น้องของเรานะครับได้ติดตามรับชม บารมีหลวงตาบุญชื่นนะครับ เตรียมพร้อมนะครับยกไว้รอเลยนะครับ ยกไว้รอหลวงตาเลยครับผม
แรงๆเลยครับหลวงตาแก๊งนี้ขี้ดื้อครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุครับผม หลวงตาท่านจะพักเท้าที่ต้นฉำฉา ยืด ยกขึ้นแล้วยืดตัวตรงๆไว้นะครับผมโอ้ หลวงตาจะพักที่ ต้นจำฉาด้านหน้านี้นะครับ อากาศร้อนมากครับก็ นิมนต์ท่านได้พักไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อนระอุมากนะครับ
ครับครับ
ท่านจะพักที่ร่มฉำฉาด้านหน้านี้ครับ ขณะนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ
เอารถมาเดี๋ยวจะรถมาลงไปเพิ่มรถ มาเดี๋ยวครับ พักได้พอดี เดี๋ยวถ้าไหว้เสร็จแล้วก็ ตรงมาหางรถครับ
เสียงจักจั่นร้องนะครับต้นสำฉาต้นนี้น่าจะเยอะ
ใครมีน้ำยกน้ำขึ้นไว้นะ
ยกน้ำด้วยนะพี่ยกน้ำด้วยครับ เอาซ้อนกันไว้พี่ซ้อนกันไว้แล้วจับไว้ซ้อนไว้ จับไว้นะครับ
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
จับไว้ก่อนนะครับผม หลวงตาบอกว่าให้นำดอกบัวไว้บูชาพระตอนเย็นครับ โอ้ เสียงจักรจันทร์ จับน้ำด้วยคุณแม่แล้วจับน้ำไว้ด้วยครับ
พนมมือไว้ครับพนมมือไว้ไม่ต้องก้มหัวครับไม่ต้องหัว
นิมนต์ หลวงตาท่านได้พักก่อนนะครับที่ร่ม ฉำฉานะครับนี่ต้นนี้ ซึ่งจุดนี้พี่น้องญาติธรรมที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา เยอะมากครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหลัง ตัวเล็กอย่าเพิ่งลุกรอขนมก่อนเร็ว เดี๋ยวก็จะแจกขนมแจกยัง ครับผม
นี่ผมมา
อยู่ข้างหน้า ถ่ายอยู่คุณแล้วครับ ครับนี่ก็เด็กๆก็จะได้ขนมนะครับเด็กๆจะได้ขนม ขนมที่พี่น้องถวายหลวงตามานะครับ ก็จะมอบให้คืน นะครับ
ว่างไว้ในเราพี่คนมาเก็บหรอก ที่รถมาเก็บอยู่ เอาเป็นแพ็คก็ได้ เอาไว้เป็นแพ็คก็ได้ มีบอกผู้พี่นะอันนี้เป็นพี่น้องบอก เรื่องนี้ โอแมน อันนี้ใหญ่กว่านี่ ใหญ่ ก็เป็นน้องสาวหลาน นี่คนโต
เสียงจักจั่นร้องนะครับเยอะมาก
อันนี้รถมาเก็บ อันนั้นเอาไว้เป็นบอ เดี๋ยวเพื่อนนั่งอยู่ นั่งท้ายรถ เพื่อนพักก่อนนั่งอยู่ท้ายรถเพื่อนพักเพื่อนนั่งพัก นั่งพักนั่งพัก
ซื้อหยังก่อนมาฝากพี่
ฮะ
ซื้อหยังมาฝากก็
ทอดกล้วยทอดมัน
ทอดกล้วยทอดมันโอ้พี่
เมนูมื้อแรกสวัสดียำไข่มดแดง
โอ้ไปได้มาจากไหนไข่มดแดง
เอาไปหาเงี้ยเอาไม่ได้กินนะครับ
พี่บอกเป็นไงเอง
ครับ
โอ้ผมเคยเห็นแต่ผู้หญิงเลยเป็นไงไข่มดแดง
เอา ก็ไปน้ำผู้ยิ่งแหละครับ
บ่ไปเป็นลูกมือบ่
ว่าจะไปไม่ได้กินเยอะ
โอ้ยครับผมพี่
มาตุนใส่ไข่ครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆมีหยังก็กินพี่มีหยังก็กินกินง่ายอยู่ผมกินไม่ยากดอก ครับ
กินหอดอยู่เห็นโดนรอบกันดอก ครบรอบปีพอดี
พี่บอกว่าคิดถึงไม่เห็นนานแล้วครับเจอกันตั้ง 2-3 ปีแล้วนะครับเนี่ย นะครับ
โควิดเนาะโควิด
ช่วงโควิดเราช่วงนั้น
ครับ
ครับผม
ไม่ห่างกันเลย
ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะ พี่เอารถอย่างมา อ๋อครับผมเดี๋ยวไปพอกันอยู่วัดเด้อครับ ครับขณะนี้หลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ ครับขณะนี้หลวงตาธุดงค์ต่อแล้วนะครับใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ที่พักจำวัดวันนี้วัด แสงอรุณเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
วัดแสงอรุณนะครับ
แสงอรุณ อีก1 กิโลเมตร นะครับเห็นหลังคาวัด
โอ้เห็นหลังคาวัดแล้วครับนู่นนะครับ
โบสถ์
โบสถ์ใช่ไหมพี่ตรงนั้น
หลังคาโบสถ์
หลังคาโบสถ์เห็นหลังคาโบสถ์แล้ว นะครับ เขตเทศบาลเชียงกลมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เข้าเขตเทศบาลเชียงกลม
นะครับเขตเทศบาลเชียงกลมแล้ว
ครับผม ตอนนี้เข้าสู่ เขตเทศบาลเชียงกลมแล้วนะครับ ตอนนี้พี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ